ยังไงฮะเนี่ย
ไม่ได้บอกให้แฟนรู้นะคะ
ไม่ได้บอกด้วย
อายุเท่าไหร่57
ไหนเป็นไงเป็นยังไงผมอยากจะรู้ตอนแรกพี่บอกว่าอะไรนะครับ
กลัว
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 กลัวแทบตาย
กลัวแทบตาย
กลัวแทบตายกลัวอะไรตอนแรก
กลัว
กลัวเข็ม
กลัวเข็ม
กลัวเข็มกลัวทุกอย่าง
กลัวเข็มกลัวมีดกลัวทุกอย่างกลัว
กลัวหมดเลย
กลัวทุกอย่างกลัวยาสลบ
อ่า
อืม
อันนี้นี่คือที่คุยกันเมื่อประมาณ2 ชั่วโมงที่แล้วประมาณนั้น แล้วตอนนี้เป็นยังไง
โอ้ตอนนี้โอ้โห I feel great
<laughs> ร้องเพลงโชว์เลย
เออ I feel great
I feel great
โอ
อ๋อ
้ เป็นไงบ้างครับขึ้นไปห้องผ่าตัดเมื่อกี้
เออก็ไปเห็นห้องผ่าตัดก็สั่นๆอยู่
ซานกดเหรออะไรยังไงครับ
ก็สั่นๆพอเห็นเครื่องไม้เครื่องมืออ่ะก็สั่นอยู่อ่ะเอายังไงทำยังไงเออก็สั่นอยู่
อ่า
ยิ่งน้องคนนั้นบอกเออถ้าสมมติว่าอะไรนะมาใส่ อะไรนะน้ำเกลือ
อ่าครับ
เออยิ่งกลัวใหญ่เขาบอกเจ็บนิดนึงนะเอ้าเรานึกไปสักไกลแล้วโอ้เจ็บนิด
อ๋อ
<laughs> อ๋อ
อ๋อพอเขาบอกเจ็บนิดนึงเราแบบว่าเอาแล้วกลัวแล้ว
โอ้ โอ้ยเริ่มกลัวแล้ว
โอ้ยเลย
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยบอกเออพอไอ้นั่นเอายาแบบคล้ายๆแบบว่าให้เราแบบ relax ontspannen นะ
อ่าฮะ
เออโอสปันนาคืออะไรฮะ
อย่า ontspannen ที่ภาษาเนเธอร์แลนด์นะคะ
อ๋อพี่มาจากเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
โอ้โหมาไกล
มาไกล
นะฮะอ่า
<laughs> อันน่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ ก็ทำใจแบบว่าเออให้สบายสบายไหนๆก็ตัดสินใจละ
อ่า
อืม
ทีนี้ก็เลยเอออืม หลับไม่รู้เรื่องเลย
เราไม่รู้เรื่องเลย
หลับไม่รู้เรื่องตื่นขึ้นมาเสร็จละ
อ้าว
อ่า
ซะงั้น
อ้า
จากที่กลัวๆว่าจะต้องเจ็บ
จากที่ก็กลัวไม่รู้สึกอะไรเลยเออไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด
อืมจากต่างจากที่จินตนาการไปเยอะเลย
ใช่ เออมิน่าคนที่เสพติดแบบศัลยกรรมเขาถึงแบบเออ แบบทำโน่นทำนี่แบบไม่กลัวนะเออืเราก็เลยว่าโอ้มิน่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง
อ ม อืม
เออพอมาเจอกับตัวเองเออเริ่มเข้าใจ
อ่าเริ่มเข้าใจแล้ว
เริ่มเข้าใจค่ะ
อืม แล้ว ตอนทำเสร็จเนี่ย เห็นหน้าตัวเองแล้วเป็นไงบ้าง
อืม
หรือยังไม่เห็นเลย
เออก็เห็นแวบๆ
<laughs> อ๋อเห็นแวบ
<laughs> เห็นแวบๆก็โอเคมันก็ ดูดีขึ้นนะคะ
ๆอืมครับแล้วต้องถามก่อนดีกว่าหน้าเดิมพี่เป็นยังไงดีกว่า
อ่า
อ่าให้ดูหน้าเดิม
นี่
หน้าเดิมก็หนังตาตก
ไง
เอ๊ะ
อ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันเนี้ยแหละ
อ่ะ
ค่ะ
หนังตาก็คือตอนแรกเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ
คือ หนังตาตก
อืม
ใช่ไหมแล้วมันดูแบบไม่สดใสเนาะ
อืม ค่ะมันดูไม่สดใส
อืมตอนนี้ก็คือแบบหางตาคือชี้ขึ้นแล้ว
อ่า ค่ะ
อ๋อหลักๆคือกังวลเรื่องหางตาตกใช่ไหมฮะ
นี่
เออเพราะว่าคุณ
ครับ
เออคุณอะไรคุณบิวใช่ไหมคะ
ครับ
แนะนำบอกว่าพี่ยกเฉพาะตรงนี้ขึ้นพี่จะดูดีสวยใช่ไหม
อืม
ตอนแรกเราก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ก็เลยบอกว่าเออ เอาไหนลองดูเพราะว่าเขามีวิดีโอคนที่แบบมาทำก่อนหน้านี้ให้ดูนะ
อืม
แล้วบอกว่ายกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อื
อืม
ม
เออ คล้ายๆแบบว่าตรงช่วงนี้เรามันจะแบบ ไอ้นั่นขึ้น
ครับ
อืม
ค่ะก็เลย
คือยกขึ้น
ค่ะยกขึ้นก็เลยแบบอ่ะ เราลองดูค่ะ
อืม แต่ตอนนี้เนี่ยคือพี่เนี่ยเพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดเลยคุยปลอเลย ไม่เจ็บ
เออ
ไม่เจ็บแล้วจากที่บอกว่ากลัวมากๆเลยเนี่ยตอนแรกตอนนี้เป็นยังไงครับ
ไม่เจ็บ น้องบอกว่ามึนมันจะมึนนะมันจะล้มนะเออเราก็แบบเออไม่มีความรู้สึกมันไม่เจ็บอ่ะ
มึน
ไม่เจ็บเอาไม่ได้
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บด้านนี้เขาบอกว่ามันจะปวดนึบๆหน่อยไม่เห็นมีอาการปวด
มึน
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อเขาพูดเผื่อไว้แต่จริงๆคือเราไม่เจ็บไม่มึนไม่อะไรเลยเดินมาปลอเลย
นึบๆค่ะ อืม ไม่มีอาการ ค่ะไม่มีอาการอะไรเลย
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นพี่เดินมา คนเดียวเลย
<laughs>
สบายเลย
ค่ะ
ไออย่างตอนนี้ก็คือยืนได้ปกติใช่ไหมถ้ายืนอ่ะ
ค่ะ
ยืนได้ไหมขอยืนหน่อยฮะยืน
ยืนยืนได้ยืนได้ค่ะยืนได้ค่ะ
อ่ะ ปกติเห็นไหม
เห็นไหม
หมุนหมุนโชว์สักรอบหนึ่งได้ไหมฮะ
โอ้ นี่
นี่ โอ้โห
หมุนได้ค่ะ
ไม่ธรรมดา
ค่ะ
<laughs>
นะฮะ
เออเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เหมือนมาทำสวย
เออ
ใช่
นอนพี่นอนข้างบนไปประมาณกี่นาทีฮะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ <laughs> กี่นาทีไม่รู้
เพราะว่าตอนที่เขามาพักเอาไปพักอะบอกว่าให้นอนพักก่อน
<laughs> อ่า อืม
ประมาณสัก20 นาทีเดี๋ยวพี่มันจะแบบคล้ายๆวิงเวียนแล้วจะทำให้เกิดอาการอ้วกได้ใช่ไหมเออ
อ๋อ อ๋อก็คือพยายามหมดฤทธิ์นิดนึง
ค่ะเออเออแต่เราไม่มีความรู้สึกนั้นอะเราเหมือน
ไม่รู้สึกเลย
อ๋อคือตั้งแต่ลืมตาตื่นมาก็ชิลเลย
กับว่า ใช่แต่มันจะมีแบบตอนที่ไปเข้าห้องน้ำรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่าเออเออเซนิดนึงแต่ทีนี้แบบว่าเออก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับยา อะไรนะ เออมันมีปฏิกิริยานะคะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้น
อืม
อืมแล้วก็ลงมาเดินปลอ
ค่ะ ค่ะก็ลงมาก็เดินปลอเลย
อ่า
ลงมากินโจ๊ก
<laughs> กินโจ๊กเดินปลอ
เป็นไงฮะโจ๊กที่นี่เป็นยังไงบ้างครับอร่อย
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะบริการดีมาก
อ่ะ บริการดีมาก
อ่ายังไงบ้าง
ค่ะ
อืม
เอ้าแล้วพี่อยู่เนเธอร์แลนด์พี่ดูรีวิวมานานขนาดไหนฮะกว่าจะมา
โอ้ก็นานเหมือนกันนะก็ตั้งแต่ก่อนโควิดนู่นน่ะ
โอ้หลายปีเลย
โอ้
<laughs> คือดูนานมากแต่แบบว่าคล้ายๆแบบว่าเออถ้าเรายังไม่มั่นใจหรือว่าไม่แน่ใจ
อืม
ที่ใดสักแห่งเราก็คือ ก็ปล่อยไป ตามธรรมชาติแหละแก่ตามธรรมชาติแหละไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออตุก็ดูหลายที่เหมือนกันแต่ทีนี้มาติดใจธีรพรเออก็ดูนานเหมือนกันเออคนโน้น
อ๋อ อืม
บินมาจากอเมริกามาจากเยอรมันมาจากเบลเยียมมาจากสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเออมันคงจะน่าไว้ใจคงน่าแบบเออ
อืม
คงจะแบบคล้ายๆแบบว่าคงจะปลอดภัยดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ
อืม
โอ้โหตัวจริงคือรู้หมดเลยว่าลูกค้าธีรพรมาจากประเทศอะไรบ้าง
ค่ะเพราะว่าเราติดตามไงคะ
นะฮะโอ้โห ฮะ
อืม
เราติดตามว่าเออเคสนี้เป็นยังไงเคสนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม จากเป็นคนดูตอนนี้เป็นคนทำแล้วก็กลายเป็นผู้ให้ข้อมูลคนอื่นแล้วตอนนี้
ค่ะเป็นผู้ให้
มีสคริปต์ไหมมีสคริปต์ไหม
มีสคริปต์ไม่มี
<laughs> สคริปต์ไม่มี
ไม่มี
<laughs> พูดเอง
พูดเองเลยเนี่ย
เอาพูดเอง
<laughs> พูดเองเลยค่ะไม่ได้อ่านสคริปต์แล้วไม่ได้คิดมาก่อนก็พูดตามบุคลิกเรานี่แหละค่ะเป็นคนที่แบบเออมีอะไรพูดไปตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
มา อืม อืม
แล้วพี่อยู่ไทยกี่วันฮะมารอบนี้
อืมมารอบนี้ก็อยู่ไทย หลายวันอยู่หรอคะ
อ๋ออยู่หลายวันอยู่
อืม
ถึงวันที่12เดือนหน้าโน่นเลยค่ะ
อ๋อ 12เดือนหน้า
ค่ะ
แล้วมาทำนี่มาแอบมาทำหรือว่า ยังไงฮะเนี่ย
ไม่ได้บอกให้แฟนรู้นะคะ
ไม่ได้บอกด้วย
อ่า
ไม่ได้บอกให้แฟน
<laughs> จุจุ
ทำไมอ่ะแล้วคือ
รู้นะ
เออแฟนเขาไม่อยากให้ทำ
กะว่าจะไป เออเขาลูกชายเออลูกชายนี่ยิ่งบอกว่า Mom you don't do nothing
อ่า
อืม
watch your face
อืม
I like your
อ่
อื
face you don't do
า
ม
nothing
โอเค
อืมคือฝรั่งเขาชอบแบบธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
แต่เราอยากสวยขึ้น
เออแล้วทีนี้เดี๋ยวไปรับแฟนที่สนามบินเดี๋ยวเขาเห็นเขาจะว่าเขาจะเซอร์ไพรส์
นั่นน่ะไปรับเมื่อไหร่ฮะ
วันที่19ค่ะ
อ๋อ19อ๋อคือเขาตามมา
อืม
เออค่ะเขาบินวันที่18
อื
แล้วทีนี้วันที่19ก็ต้องไปรับเขาที่สนามบิน
ม เอาละฮะอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วนะฮะ
อ๋อก็ถึงบอกว่าธีรพรต้องแบบว่าดูละให้สมกับที่ว่าเออเราตั้งใจมาไง
อืม
อ
คะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ต้องสวยออกไปให้
ืม
อืม
แฟนแบบให้แฟนเห็นแล้วบอกเออสมกับที่ราคาต้องจ่าย
อ่า
อืมความคุ้มค่าใช่ไหม
<laughs> ค่ะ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 
อืมแต่
โอ้ผมดูอย่างเงี้ยถามหน่อยพี่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุเท่าไหร่57
โอ้57แล้ว
แต่ความกระปี้กระเป๋าแล้วก็แบบ หุ่นและหน้าตาตอนนี้คือไม่ใช่แล้วนะใครบอก 57แล้วอะต้องบอกใส่หน้า
ดูไม่ถึงนะ อ่า
มัน อ่อนเยาว์ลงอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าแอดมินกับ ตัวพี่เองเนี่ย พูดโอ้ยอายุเท่านั้นเท่านี้ให้คุณผู้ชมดูดีกว่านะฮะว่า
อืม
ค่ะ
พิมพ์มาก็ได้นะครับว่า ตอนนี้อายุเหลือเท่าไหร่นะครับจากอายุ57ใช่ไหมฮะเหลือเท่าไหร่นะครับทำ
ค่ะ 57
อืม
มานะขออนุญาตนะดูใกล้ๆ แต่คือเมื่อกี้ตอนที่พี่กังวลน่ะตอนพี่ยิ้มเนาะตีนกาจะค่อนข้างชัด
ค่ะค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
เอาก็เราอายุป่านนี้แล้วเนาะ
อืม
มันไม่มีอะไรที่แบบว่า ยับยั้งความแก่เราได้แต่ทีนี้แบบว่าที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพเราต้องแข็งแรง
อ่า
โอ้โหสุขภาพแข็งแรงหุ่นพี่อย่างนี้พี่ออกกำลังกายอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
เออก็เป็นบางครั้งมาเมืองไทยกินเยอะไปหน่อย
<laughs> มาไปกินเยอะไปหน่อย
<laughs> ของอร่อยของอร่อย
หิวอาหารอาหารทุกอย่างเห็นอะไรก็อยากกิน
โอ้โห
อร่อยไปหมดก็เลยแบบว่าเออพอน้ำหนักขึ้นมา
<laughs>
อีกนิดนึง
นิดหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปลดแต่
อืม
ค่ะเดี๋ยวไปลด
ว่านี่คือแบบว่าพี่แบบยังดูวัยรุ่นนะดูทรงผมผมชอบทรงผมพี่มากเลยในคอมผมขอดูทรงผมฮะ
โอ้ยเดี๋ยวถ้าปล่อยนี่ยิ่งสวยเลยเซ็กซี่เลย
เหรอ อื
นี่
ม
คุณเนียงพิมพ์มาว่ายิ้มสวยเหมือนคนอายุ40เลย
อ่า
โอ้โหเอา
ตอน
<laughs>
แล้วเอาแล้ว
นี้คือแบบยิ้มแบบว่าพวกรอยนี่คือแบบลดลงไปเยอะแล้วนะไม่เหมือนแบบตอนก่อนทำเนาะ
ต้องเห็น
อ่า
ก่อนทำตอนแรกนะเยอะกว่านี้
อ่า
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยบอกกล้องนี้หน่อยบอกว่าเชิญชวนหน่อยว่ามันแบบไม่เจ็บให้แบบมาทำอะไรเงี้ยเราเพิ่งทำมาเพิ่งลงมาเลยเนี่ยเนี่ยบอกกล้องนี้หน่อย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อยากจะบอกว่าคนที่สนใจที่อยากจะทำ facelock ตาสวยๆเฉี่ยวๆมาที่นี่เลยนะคะธีรพรมันไม่ได้แบบว่า
อืม
มีความน่ากลัวหรือว่า เจ็บอย่างที่เราคิดค่ะมันรู้สึกว่ามันสบายสบายมาก แล้วก็ เสร็จแล้วตื่นขึ้นมาแบบ ไม่เจ็บเลยค่ะเดินลงมาข้างล่างได้สบายเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
อืม
วันนี้ก็ยืนนานนะฮะเนี่ย
แย่ยืนแล้วยืนนานแล้วค่ะ
ยืนไม่นั่งเลยนะเต้นได้เต้นแล้ว
<laughs> ยืนนานแล้วค่ะ
<laughs>
โอ้โห
อืม